สวัสดีค่ะ เราก็มาดูดวงประจำเดือนมิถุนายนกันนะคะ เป็นแบบ Pick a Pick a Deck ทีนี้เราก็จะมาดูเป็นดวงความรักละกัน เพราะว่าดวงชะตาก็จะอยู่อีกคลิปนึงเนาะ ดวงความรักก็จะอยู่คลิปนี้ เราจะมาแนะนำตัวไพ่นะคะ ให้ฟังว่าเออมีไพ่อะไรบ้าง นี่ก็จะเป็น Vice อันนี้ก็จะเป็น Alice อันนี้ก็จะเป็นมังงะ อันนี้จะเป็นไพ่อีลู อันนี้ฟังใจทาโร่นะคะอ่ะหลังจากที่ทุกคนเลือกได้แล้วเนาะ เราก็จะมาทำการดูดวงความรักกันเลยนะคะอ่ะสาม สอง หนึ่งอ่ะ let's go เราก็จะเริ่มจาก Vice ก่อนนะคะทำสมาธิตั้งจิตให้มั่นนะคะ เราจะมาดูดวงความรักของคุณกัน เริ่มจากดวงคนโสดก่อนเลย ดวงคนโสดก็จะได้ไพ่ The Emperor Death แล้วก็ Knight of Cups นะคะ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดเลยก็คือมีเกณฑ์ที่จะเจอคนมาหลอกคนไม่จริงใจนะคะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะ จริงๆถ้าโสดได้ก็โสดไปก่อนนะคะ แต่สำหรับใครที่เป็นคนที่ชอบคุยกับชาวต่างชาติอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับชาวต่างชาติคนใหม่ที่ค่อนข้างถูกสเปคเลยนะคะ แต่เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปเด้อ ต่อไปเราจะมาดูดวงคนโสดที่มีคนคุยด้วยนะคะ เออ มาดูซิว่าจะเป็นยังไง ได้ไพ่ราชินีพระจันทร์แปดถ้วย ราชินีถือไม้ คิงถือดาบนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยอยู่แล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยยังยังไม่ดีเลย แล้วก็ยังไม่ได้มีเกณฑ์พัฒนาไปมากกว่านี้นะคะ เขายังต้องการคุยกับคนแอบแอบลับๆ ยังไม่ต้องการที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าเขาวางแผนที่จะไปจากคุณด้วยนะสำหรับใครที่คิดจะปันใจหรือหลงรักเขาเนี่ยก็ต้องหยุดไว้ก่อนนะคะ หรือใครรักไปแล้วก็ต้องถอนใจคืนให้ได้นะ เพราะเขาไม่ได้มีความจริงใจกับคุณเลย ต่อไปดวงความรักสำหรับคนที่เป็นแฟนกันแล้วหรือว่าเออรักกันแล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่เนาะระวังว่าจะมีความลับซึ่งกันและกัน แล้วก็มีเรื่องที่ปิดบังกันอาจถึงขั้นถูกแทงข้างหลังหรือหักหลังจากคนที่เรารักได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆที่เขาเคยทำไม่ดีกับเรา แล้วก็มีเกณฑ์ว่าในเดือนนี้เขาจะทำแบบนั้นอีก ก็จะทำให้กลายเป็นทะเลาะกันด้วยปัญหาเดิมๆที่บอกว่าจะแก้ไขแต่ก็ไม่ยอมแก้ไขสักทีนะคะ เออเราก็ต้องคอยๆดูกันไป แล้วก็ระวังว่าจะมีบุคคลที่สามคอยมายุแย่ตะแคงรั่ว หรือทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสั่นคลอนด้วยนะ โอเค ทีนี้เราจะมาดูว่าไพ่อยากจะเตือนอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะสามใบก็จะมีเก้าเหรียญห้าถ้วยแล้วก็ราชินีถือเหรียญนะคะความสัมพันธ์ของคุณที่ไพ่อยากจะเตือนก็คือความรักของคุณเนี่ยถ้าใครยังโสดอยู่เนี่ยดวงของคุณเนี่ยยังคงต้องโสดไปอีกนานเลยแหละแล้วก็น่าจะไม่ต่ำกว่า สี่ห้า เดือนเลยนะแต่ข้อดีมันก็คือว่าดวงการเงินของคุณมันจะดีแบบเปรี้ยงป้างเลยมีคนมาคอยอุปถัมภ์อะไรนู่นนี้นะคะหรือคุณเนี่ยจะค่อนข้างดวงเสน่ห์แรงเกี่ยวกับผู้หญิงด้วยกันเองนะคะถ้าอาจจะหมายถึงว่ามีคนเข้ามาอุปถัมภ์ให้งานอะไรแบบนี้ส่วนใครที่เป็นผู้ชายมาดูดวงนี้ก็จะมีความรู้สึกดีแต่ว่าผู้หญิงที่เข้ามาอุปถัมภ์คุณอาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่ความรักซะมากกว่านะคะดวงคุณค่อนข้างที่จะดึงดูดเพศผู้เพศแม่เพศผู้หญิงแต่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับความรักสักเท่าไหร่นะอาจจะต้องแบบทำใจให้ชินซะมากกว่าแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออมีเงินมันก็ดีกว่ามีความทุกข์เนาะเวลามีความรักแล้วมันทะเลาะกันกับคนรักแล้วมันไม่มีความสุขอย่างน้อยเราว่าเรามีเงินเอาไว้ปลอบใจตนเองน่ะดีที่สุดแล้ว โอเคต่อไปเรามาดูกองอลิสกันนะคะ ค่ะสำหรับคนที่จะดูกองอลิสเราจะมาเริ่มดวงคนโสดก่อนละกันนะคะก็จะมี King of Pentacles Page of Pentacles แล้วก็แปดดาบนะคะสำหรับดวงของคนโสดเนี่ยยังไม่มีดวงที่จะเจอคนรักใหม่ๆเลยในเดือนนี้นะคะยังไม่ได้เจอคนที่ถูกชะตาหรือถูกสเปคเลยอาจจะต้องโสดไปก่อนคำทำนายสั้นแต่เข้าใจง่ายนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยอยู่แล้วอาจจะต้องคุยไปก่อนนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้อยู่ห่างกันด้วยนะเกณฑ์พัฒนายังไม่มีนะคะเออถ้าเกิดว่าคุยเพื่อดูใจศึกษากันก็คุยไปก่อนเด้อต่อไปดวงความรักสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วนะคะความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างดีปกติดีนะคะค่อนข้างหวานแหววหรือว่าถ้าจะจืดชืดก็จืดชืดแบบนั้นแหละแต่ไม่ได้มีปัญหาหรือว่ามีเกณฑ์ทะเลาะหรือเลิกลาอะไรกันก็โอเคดีความสัมพันธ์ที่ดีเลยค่ะทีนี้เรามาดูว่าไพ่สามใบอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะสามเหรียญหกถ้วย Judgment นะคะควรที่จะเปิดเผยเปิดอกคุยกันให้เยอะๆเด้อเวลาเราโสดหรือว่าอยากจะคุยกับใครหรือจะเข้าไปหาไปจีบคนนั้นคนนี้เราต้องเปิดเผยตัวตนเป็นตัวของตนเองออกมานะคะแล้วก็เวลาเรารักใครสักคนหรือมีแฟนอยู่แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องปิดบังกันแม้แต่เรื่องเล็กน้อยก็ควรที่จะเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อที่เขาจะได้รับรู้หรือว่ามีความรู้สึกว่าเออเขาก็สำคัญในชีวิตเรานะแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็ยังเล่าให้เขาฟังอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูดวงกองของคนที่เลือกบังงะกันนะ อ่าเราจะมาเริ่มดวงของคนโสดก่อนนะคะ ได้ไพ่สองดาบเจ็ดถ้วยแล้วก็สี่ถ้วยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาให้เราเลือกนะมากกว่าหนึ่งคนเลย แต่ว่าเราเนี่ยยังปิดกั้นตนเองอยู่นะคะอ่ามีความรู้สึกว่ายังไม่ต้องการคนที่เข้ามาในช่วงนี้ อยากจะอยู่โสดๆไปก่อน แต่คุยได้แต่คุยแบบกิ๊กกิ๊กกักกักแต่เราก็ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์หรืออยากความสำคัญ แล้วก็ไม่ได้อยากจะให้ใจเรากับใครด้วย อารมณ์แบบคนกลัวความรักอะกลัวการเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปคนโสดที่มีคนคุยอยู่แล้ว ก็ดวงของคุณสองคนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เป็นความสัมพันธ์ที่หลอกลวงกันซะมากกว่านะคะเออรักแท้ในคืนที่หลอกลวงอะไรประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเลิกลากันในอนาคตนะ เออถามว่าคุยตอนนี้มันคุยได้ไหมมันก็คุยได้คบได้แหละ แต่มันไม่ได้มีเกณฑ์พัฒนาไปมากกว่านี้ จะเรียกว่าแฟนก็ไม่ได้เต็มปากหรอกนะคะ ต่อไปดวงความรักระหว่างคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างดีเลยอ่ะ ค่อนข้างโอเคนะคะ ยังคบหากันอยู่แต่ว่าแต่ว่าจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันค่อนข้างเยอะเลย น่าจะเป็นเพราะความห่างไกลอาจจะมีเรื่องให้เดินทางอยู่ห่างกันนะคะจนทำให้มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็บางคนบางคนบางคู่เนาะอาจจะขุดเรื่องเดิมๆขึ้นมาทะเลาะกันทำให้มีความรู้สึกเซ็งในความสัมพันธ์นี้ ถามว่ามันอยากเลิกกันไหมมันจากหน้าไพ่ค่ะมันบอกว่าไม่ได้อยากเลิกหรอกแต่อยากที่จะปรับปรุงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นกว่าเดิม ปากบอกว่าจะปรับปรุงปรับปรุงแต่พอทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบขุดเรื่องเก่าขึ้นมาพูดทำให้ความสัมพันธ์มันแย่กว่าเดิม อันนี้ก็ต้องระวังให้มากๆนะคะ ทีนี้เราจะมาดูสามใบว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรคุณนะคะ The Star Page of Wands The Hermit ไพ่บอกว่าต้องคิดก่อนพูดเยอะๆ ต้องมีสติเยอะๆ มีจิตใต้สำนึกเยอะๆนะคะ ไม่ใช่เอะอะอะไรก็พูดออกมาออกมาไม่ให้หมดมันจะทำลายความสัมพันธ์เลยทีเดียวนะคะเออเรื่องไหนควรพูดก็ควรพูดเรื่องไหนไม่ควรจะพูดออกมา หรือพ่นน้ำลายออกมาก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าพูดออกมาแล้วมันจะทำให้ทะเลาะกันก็ไม่ต้องพูดจะดีกว่า ต่อไปเราจะมาดูกองของอีลูกันนะคะ สำหรับคนที่โสดเนาะได้ไพ่ Queen of Wands The Wheel of Fortune แล้วก็ The สังฆราชนะคะไพ่สังฆราชเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่า คุณอาจจะยังไม่ได้เจอเนื้อคู่กันในเดือนนี้นะนะคะ ยังไม่ได้เจอคู่แท้หรือว่าเจอเนื้อคู่ที่แบบปิ๊งปังหรือว่าคนที่ทำให้เรารู้สึกใจหวั่นไหวอะไร คนเข้ามาส่วนใหญ่จะได้อารมณ์แบบออกเป็นเพื่อนมากกว่า คนคุยเล่นมากกว่า แต่ไม่ได้มีเกณฑ์พัฒนาอะไรมากมายนะคะ ส่วนคนโสดที่มีคนคุยหรือคนดูหากันแล้วเนี่ยดูใจกันคบกันแต่ยังไม่เรียกว่าแฟนเนี่ยอาจจะต้องได้ มีเกณฑ์พัฒนานะมีเกณฑ์พัฒนาแต่อาจจะมีเหตุการณ์ให้ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าขัดใจกันบ้างนะคะ แต่ว่าก็ต้องลองปรับความเข้าใจกันดีๆนะ ใครที่เลือกกองนี้ก็อาจจะอารมณ์ดีนิดนึง เพราะมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่าแค่คุย อาจจะกลายเป็นคบ จากคบอาจจะกลายเป็นแฟนกันก็ได้นะ ค่ะสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วเราก็มาดูดวงคู่ของคุณกันนะคะได้ไพ่ Lover อัศวินถือเหรียญ King of Cups แล้วก็ King of Swords นะคะให้ระวังความไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ต้องห่างกันสักพักนะคะแต่ว่าถ้าคุณสามารถที่จะรู้เท่าทันแล้วก็สงบสติอารมณ์คำพูดตนเองได้เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดเกณฑ์ทะเลาะหรือว่าขั้นรุนแรงถึงขั้นแบบประชดแบบเลิกกันไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้อย่าพูดดีกว่านกแก้วแนะนำนะความรักของคุณก็จะดีตลอดทั้งเดือนเลยแต่ถ้าคุณห้ามตนเองไม่ได้นะคะหรือว่าไม่มีใครที่จะใจเย็นหรือเป็นน้ำเนี่ยก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยสั่นคลอนได้ด้วยดู ทีนี้เรามาดูว่าไพ่สามใบอยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะได้ไพ่สองถ้วยหกดาบแล้วก็สามดาบนะคะบางทีการคุยกันทุกอย่างหรือเปิดอกคุยกันทุกคำพูดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องทำการลืมๆไปบ้างการเริ่มต้นใหม่ก็คือเริ่มต้นใหม่ไปเลยเริ่มเรื่องราวใหม่ๆไปเลยนะคะโดยไม่ต้องเหลือเหลือเรื่องราวเก่าๆเอาไว้ให้เราขุดมาพูดเวลาทะเลาะกันไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเรากลืนน้ำลายตนเองทั้งๆที่เราอยากจะทำให้มันดีแต่ตัวเราก็ตะบะแตกเป็นคนเริ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ยต้องนึกถึง เหตุการณ์ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาระยะเวลาที่คบกันมาเนิ่นนานนะคะอย่าให้อะไรเนี่ยมาทำทำร้ายจิตใจเราไปมากกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องความคิดของตนเองหรือความทรงจำเก่าๆของตนเองนะ อืม ค่ะทีนี้เราก็จะมาดูเด็กฝั่งฟังใจทาโร่นะคะว่าเออดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะเริ่มจากคนโสดก่อนดูคนโสดก็จะมีเจ็ดถ้วยหกถ้วยแล้วก็เดอะซันนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับรักครั้งใหม่มีคนที่น่ารักนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณทำให้คุณมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะเออจะมีคนเข้ามาอยู่นะก็อยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีเกณฑ์ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะอายุห่างกับเราค่อนข้างมากกว่าปีสองปีเลยแหละเยอะอยู่นะห่างกันเยอะอยู่นะก็อยู่ที่ว่าเราเปิดใจไหมถ้าเราเปิดใจมันก็คุยกันได้นะมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะเออต่อไปความสัมพันธ์ระหว่างคนโสดที่มีคนคุยนะคะความสัมพันธ์คุณกับคนที่คุยอยู่เนี่ยไม่ดีเลยนะคะเขาไม่ได้มีความจริงใจกับคุณนะมีเหมือนว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุยมากกว่า หนึ่งถึงสอง คนได้แหละแล้วก็ในอนาคตข้างหน้าก็มีเกณฑ์ที่จะเลิกลากันด้วยแหละนะระหว่างคุณกับเขา อืมถ้าใครที่หลงรักไปแล้วก็ควรที่จะถอนใจคืนนะคะเพราะว่าไม่ได้มีเกณฑ์พัฒนาอะไรมากมายเลยส่วนความสัมพันธ์ของคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วนะคะความสัมพันธ์คุณกับเขาค่อนข้างดีเลยค่ะเอ่อสำหรับใครที่ยังไม่ได้แต่งงานกันก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีหรือว่าอาจจะได้แต่งงานกันหรือพูดคุยเรื่องการจัดงานแต่งงานนะแล้วก็ส่วนใครที่ปล่อยน้องนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการมีน้องก็ได้ นะค่อนข้างเป็นดวงที่ดีเกี่ยวกับชีวิตคู่เลยแหละอ่ะคุณวาดฝันไว้วางแผนไว้อะไรกับคนรักเนี่ยก็อาจจะเป็นจริงได้ในเดือนนี้นะคะทีนี้สุดท้ายเรามาดูว่าเออสามสามไพ่เนี่ยอยากจะเตือนอยากจะบอกกล่าวอะไรเรานะคะก็จะมีไพ่ The Hermit เก้าไม้แล้วก็เป็นไพ่พิเศษก็คือ My King นะคะเออบ่งบอกว่าเวลาเราเหนื่อยเราท้อเวลาเรารู้สึกเหงาเวลาเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องขอกำลังใจจากคนรอบข้างสำหรับคนโสดเนี่ยเราก็ต้องมีเพื่อนเนาะเรามีเพื่อนแล้วก็ขอกำลังใจจากเพื่อนได้นะคะกับใครที่มีแฟนก็ขอกำลังใจจากแฟนได้หรือกับเพื่อนก็ได้นะคะเล่าสู่ปัญหาหรือปรึกษากับคนที่เชี่ยวชาญหรือคนที่ไว้ใจได้เนี่ยจะดีด้วยนะคะเขาก็จะรับฟังเรานะคะแล้วก็คอยปลอบคอยบอกเราว่าเออเราต้องทำยังไงต่อไปอันไหนที่มันไปไม่ได้หรือสุดทางจริงๆเราก็ต้องยอมรับมันด้วยนะคะบางทีการอยู่คนเดียวก็อาจจะเป็นหนทางที่ดีกว่าการฝืนต่อไปในอนาคตด้วยนะคะโอเคสำหรับใครที่มาดูดวงความรักก่อนยังไม่ได้ดูดวงดวงชะตาก็ฝากไปดูดวงชะตาด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูทั้งสองคลิปแล้วอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักหานกแก้วได้ที่เพจนะคะนกแก้วก็ดูดวงทุกวันเลยนะวันนี้นกแก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ